สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พบกับช่อง BBKANOK Channel นะคะ BBKANOK Channel ค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ พอๆกันยามมื้อแลงเนาะมื้อนี้จะมาปลูกต้นไม้นะคะ พี่น้องมื้อนี้จะมาปลูกต้นไม้ซื้อต้น ไม้มาตั้งแต่ของ14 15อันนี้ก็จะเป็นต้น โกสนเศรษฐีหาดใหญ่นะคะ พี่น้องใบงามงามเบิ่งติล่ะ งามบ่ แบบงาม สวยมากค่ะ จะมาเปลี่ยนกระถางเนาะพี่น้อง อันนี้มันเป็นกระถางน้อย ข้อยก็สิมาเปลี่ยนกระถาง อุ้ยต้นนี้งามอีหลีพี่น้องข้อยมักข้อยว่าข้อยสิบ่เอาแล้ว ข้อยตั้งใจจะไปซื้อ ต้น นี่ ต้นใบสัก เอ้ยไทรใบสักนะคะ พี่น้องนี่จะเป็นต้นนี้ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ พี่น้องข้อยก็สิมาเปลี่ยนกระถาง อันนี้น่าจะเป็นกระถาง6 นิ้วมั้งพี่น้องข้อยสิมาเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ กระถางรุ่นนี้พี่น้อง รุ่นนี้น่าจะ8 นิ้วหรือ7 นิ้วกับลูก แล้วก็ ต้นนี้นะคะ พี่น้อง ตั้งใจจะไปเอาสองต้นนี้เนาะคือต้นไทรใบสักกับต้นมอนสเตอร่านะคะ พี่น้อง มอนสเตอร่าหรือมอนสเตอร่าเขาก็บ่รู้ไปเบิ่งในนั่นเน็ต เบิ่ง อันนี้ใบเหลืองแล้วเนาะพี่น้องหัวก็เอามาเมื่อวานนี่ดิ เนี่ย นางก็จะเป็นใบแบบนี้กำลังฮิตกันนะคะ ได้มา3ต้นนะคะ รีวิว ต้นนี้ได้เอาใส่กระถางแล้วเนาะเป็น สาลิกาลิ้นทองนะคะนี่ต้นนี้มาใส่กระถางแล้วนะคะ ต้นแรกนะคะพี่น้องข้อยก็สิเอาต้นมอนสเตอร่านะคะพี่น้องใส่ก่อนมันกระถางหน่อยกว่าหมู่ อันดับแรกข้อยก็สิใส่ถุงมือก่อนเนาะเพิ่งไปเฮ็ดเล็บมา <laughs> เดี๋ยวขี้ดินสิเข้าเล็บเนาะพี่น้อง ปกติก็บ่ใส่เทื่อดอกถุงมือ หานิ้วนี่ใส่เลยเนาะพี่น้อง ปลูกต้นไม้ วันนี้ อันดับแรกนะคะพี่น้องมีกระถางแล้วก็จะมีดิน ดินนี่คือต้องเป็นดิน อันนี้ข่อยใส่ดินผสมมูลไส้เดือนนะคะ พี่น้องขี้ มูลไส้เดือนก็คือขี้ของขี้กระเดียนขี้ของไส้เดือนนะคะ พี่น้อง เอามาผสม เอามาผสมกับอันนี้ ดินหมัก ใบก้ามปูนะคะพี่น้อง ดินหมักใบก้ามปู มันสิเป็นอันดินโป่ง ไอ้ดินโป่งเนาะพี่น้อง บ่ใส่ดินที่แบบว่า ข้อยซื้ออันดิน เขาเอิ้นดินอิหยังอะ ดินเผาบ่ ดินดำอะ ที่เขาเจ้าเผาแล้ว มันอันนี้แหม มันแน่นเกินไปเนาะ แต่ก็สิใส่ฝอยบักพร้าวเด้พี่น้อง ไว้ข้างใต้นำ ผสมกัน ผสมเพื่อหยังติ ผสมเพื่อให้มันดินบ่แน่นเกินไป ให้ฮากมันสามารถแบบ ไปได้นะแหมพี่น้อง ให้ฮากมันสามารถย่อย ไปเรื่อยไป ผสมกันเอา นี่ จั่งสิบ่แย่งอาหารกัน แล้วเราก็รดน้ำ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งต้นค่ะ แล้วหดน้ำนี่คือหดน้ำมื้อ ถ้ามันร้อนๆ น่ะก็ทุกมื้อก็ได้พี่น้อง อากาศมันร้อน เดี๋ยวเฮาก็เบิ่งดินมันนำเด้ แต่ปกติเฮาสิหด 2 วันครั้งเนาะพี่น้อง รดน้ำ 2 วันต่อหนึ่งครั้ง ถ้าหดเยอะเกินไปอะ แล้วดินจะชุ่มชื้นเกินไปเนาะพี่น้อง ดินจะชุ่มชื้นแล้วมันสิเฮ็ดให้ฮากหรือรากของต้นไม้มันเน่านะคะพี่น้อง มันสิตาย อย่าหดหลาย เบิ่งดิน เบิ่งหน้าดินมัน เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ต้นนี้ แล้วยางบักพร้าวใส่ ค่ะพี่น้อง ปลูกเรียบร้อยแล้วเด้ <laughs> เดี๋ยวข้อยสิหดน้ำเนาะพี่น้อง ก็แล้วแล้ว เห็นบ่คะพี่น้อง ต้นไม้สดชื่นเลย ป่าดงดิบอเมซอนของข้อยเด้นี่พี่น้อง กะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าข้อยมีต้นอีหยังแหน่ อันนี้มาต้นที่หนึ่งเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสาลิกาลิ้นทองนะคะพี่น้อง สาลิกาลิ้นทองเพิ่งได้มา อันนี้ก็จะเป็นต้น เศรษฐีเรือนในนะคะ เรือนในหรือเรือนนอกก็บ่รู้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้น โกสนเศรษฐีหาดใหญ่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นนางกวักนะคะ กวักเงินกวักทองนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นมอนสเตอร่า บางคนก็สิเอิ้นมอนสเตสเลล่าบ่สเตล่าสเตอร่า อันนี้ก็จะเป็นต้น ยางอินเดียนะคะยางอินเดีย อันนี้ก็จะเป็นต้นมอนสเตอร่าแยกออก มันมีต้นเดียวแยกออกนั่งหันนี่เนาะพี่น้อง แล้วก็มาต้นนี้ก็คือต้นไทรใบสักนะคะพี่น้อง ไทรใบสัก อันนี้ก็จะเป็น ทุเรียนนะคะกำลังเพาะเมล็ดทุเรียนอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้น ออมเงินหรือออมทรัพย์นี่แหละพี่น้อง ออมเงินละนี่ ออมเงินหรือออมทรัพย์ออมทรัพย์มั้งนี่ ถ้าบอกผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นต้นออมทรัพย์ ต้นนี้บ่รู้ จักชื่อต้นหยังจำบ่ได้แล้วพี่น้องมันหลายๆ อันนี้จะเป็นต้นกวักเงินนะคะพี่น้องนี่อันนี้กวักเงินแบ่งให้เข้าเจ้าไปน้ำนะพี่น้อง นี่มันก็เลยเหลือซ้ำนี่กวักเงิน อันนี้จะเป็นต้นส้มจี๊ดนะคะ ส้มจี๊ด เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง นางกวักคือกัน นางกวักแบ่งออกมาหนึ่งหันนี่นะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้น ลิ้นมังกร ลิ้นมังกร อันนี้จะเป็นเศรษฐีวินสันนะคะพี่น้องต้นใหญ่ๆนี่ เศรษฐีวินสัน แล้วก็จะมี เดฟ สองต้นนะพี่น้อง เดฟแล้วก็ หนวดฤาษีเหี่ยวเบิดละ หนวดฤาษีแล้วก็จะมีต้น อยู่ไหนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ อันนี้จะเป็นเศรษฐีขอดนะคะพี่น้องใบเพิ่นสิเป็นขอดๆมนๆเกี่ยวๆของสิเนาะ แล้วก็ กล้วยไม้พี่น้องกล้วยไม้ก็บ่ทันได้เป็นดอก แล้วก็ ออมเงิน ออมเงินกับออมทรัพย์สองต้นนี่แหละข่อยบ่ฮู้ว่าต้นใด ใบแดงๆมันจะเป็นใบแดงๆข้างในนะพี่น้องอันนึงจะเป็นใบเขียวเบิด สำหรับต้นไม้ที่ข่อยสะสมเนาะ ฟังนี่ มีหลายต้นอยู่ นี่ ฟังนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นอันนั้นอีก ต้นชวนชม ชวนชมเป็นดอกเลยเด้พี่น้อง เดี๋ยวหั่นดอกมาให้เพิ่นเบิ่งหน่อยพี่น้อง ชวนชมข่อยปลูกไว้หน้าบ้าน นางจะมักแดดเด้พี่น้อง ดอกนางสวยๆกำลังจะบานแล้ว เอาไว้หน้าบ้าน นางมักแดดบ่มีหม่องไว้ ก็เลยเอาไว้นี่3ต้น แล้วก็จะมี คุณนายตื่นสาย แต่นางเหี่ยวมาก แต่ว่าตอนเช้านางก็เป็นดอกนะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีต้นพริกนะคะพี่น้อง อันนี้จะเป็นพริก อันฝั่งนี้จะเป็นผักสวนครัวนะ ต้นใบมะกรูด ใบมะกรูดข้อยก็เหลือแต่ง่า อันบ้งมากินเบิด ใบมะกรูดแล้วก็ต้นสับปะรดนะคะ ค่ะ ทั้งเบิดต้นไม้บ้านข้อยก็จะมีประมาณนี้แหล้วเนาะพี่น้อง ค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ข้อยนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ